มึงเป็นไง ไม่มีใครสู้เจ้าแม่รุ่งกูได้แล้ว number one อะคนเนี้ยกูยกให้จริงๆ
โอ้ มันไม่จำแม่ ไปวันหน้าขอร้องอีกรอบได้ไหม ขอลองอีกรอบ ลองอีกรอบได้ไหม
ได้ดิ นี่กูทำมาแล้วนะหลายงวดแล้วนะ เดี๋ยวกูย้อนให้ดู แล้วเป็นเขาของจริงอ่ะมึงเข้าใจคำว่าของจริงปะ
ยอมยอมนะกูยอมนะ
โอ้ยเจ็บอีเหี้ย เจ็บขูดจมูก เฮ้ยช่วย ทากูเนี่ยระยะเผาขนเลยชิบหายกูจามเลย หมดเวลาโอนค่ะลูกค้าค่ะพิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมาค่ะเดี๋ยวจะปักหมุดแจกแล้ว พิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมาค่ะเดี๋ยวจะปักหมุดแจกแล้วค่ะ อะไร ทำไม ขอปักหมุดแจกแหวนทองก่อนเลยค่ะคนแรก อ่ะคนแรกใครไม่รู้คุณ บุตร คุณบุตร บุษบา ลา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 
เอ้า น้อยยุพาเพื่อนกูเหรอเนี่ย
ลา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 คุณบุษบาอะไรเนี่ย
น้อยยุพา
ลาลาชื่อบุษบา อ่ะคุณบุษบาแจ้งโอนมาค่ะ เอาไปก่อนคนแรกเดี๋ยวแจกเรื่อยๆไม่ต้องห่วง เลขเข้าฉันก็จะอารมณ์ดีแบบนี้ เอาแหวนไปก่อนค่ะคนแรก คุณบุษบา ทักยัง คุณบุษบาทักค่ะไม่ทักจะผ่านนะคะปักคนอื่นนะบอกก่อน ทักยัง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า นับหก นับเจ็ด นับแปด นับเก้า นับ10ผ่านค่ะ ไม่ทันปักคนต่อไปเลยไม่รู้ใคร คุณหลิว คุณหลิวนับหนึ่ง คุณหลิวนับสอง มาไหม ไม่ทัน คุณหลิวนับสาม คุณหลิวนับสี่ หลิวมายัง
หลิวมาแล้ว
หลิวมาแล้วหลิวเอาไปหลิวแจ้งโอนมายังเอามาดูเอามา คุณหลิวโอนแล้วนะคะ คุณหลิวไวมากคุณหลิวโอนเมื่อ สองทุ่ม 55 399 บาทไม่รู้คุณหลิวเอฟอะไรมา คุณหลิวเอาไปแหวนทองหนึ่งวง ไม่ต้องส่งซ้ำขนาดนั้นคุณหลิวกลัวไม่ได้คุณหลิวรัวสลิปเลยค่ะคุณหลิวบอกอ่ะคุณหลิวไปก่อนเลยคนแรก ปักต่อไม่รอแล้วนะ ปักต่อค่ะแจกอีกวงหนึ่ง เคลียร์หน้าจอก่อนพิมพ์คำอื่นลูกค้าขากดหนึ่งเคลียร์หน้าจอก่อนพิมพ์คำอื่น พิมพ์คำอื่นบ้าง พิมพ์คำเดียวเดี๋ยว บางคนมันค้าง มันจะไม่เกิดความยุติธรรม ทุกคนค่ะพิมพ์คำอื่นบ้าง กดหนึ่งเคลียร์หน้าจอก่อน ทุกคนค่ะเดี๋ยวพิมพ์คำอื่นเคลียร์หน้าจอก่อนมาแคปรัฐบาลไทยก่อน รีบรีบ ชอบไหม ชอบอะ คุณบุตรทักไม่ทันนะคะคุณบุตรขา คุณบุตรทักไม่ทันนะอ่ะ แคปหน้าจอให้หนึ่งก่อนลูกค้าขาใครแคปแล้วกดหนึ่งมา ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งมา ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาค่ะลูกค้า งวดต่อไปชอบอันนี้เอาไปก่อน ชอบอันนี้เอาไปก่อน พรุ่งนี้ไปซื้อแหวนทองเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาโซนะคะมาโซด้วยเพราะว่าเป็นคนกรุงเทพ เอาออก ทำไมอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นนะนี่ โทรศัพท์มาหัดอัปเดตกันบ้างนะ ซื้อ iPhone ให้ใช้แล้วเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวจะให้ใช้ iMobile ถ้าใช้ iPhone แล้วเราไม่รู้จักอัปเกรดกันเอ้ยมึงจับให้กูหน่อยสิเร็ว ถ้าใช้ iPhone แล้วไม่พัฒนาจะได้ใช้ iMobile นะคะแอดมินร่างกายต้องการ I want to iMobile ไหมคะ I want to iMobile หรือเปล่า
โอ้
ขึ้นไหมดูสิ
ขึ้นแล้วครับ
ทำให้ใหม่แล้วสงสารพวกแบบว่า สมเพชเลย ฉันชอบเลขนี้มากๆฉันให้ก่อน ฉันคือ the first ฉันคือ number one ฉันให้ก่อน
น้ำดื่ม
คุณบุตร คุณทักช้าคุณเอาแจ้สลิปแจ้งโอน ฉันมีแหวนให้คุณ 0.6 กรัม
น้ำแจ้งมาแล้ว
เอา 0.6 กรัมไป ด้วยความรำคาญที่
ทักว่าไง
คุณบุตร รีรา คุณบุตรทักช้าเพราะฉะนั้นคุณบุตรเอาไป 0.6 กรัม 1 วง ไป คุณบุตรจะทำอย่างนี้อีกไม่งั้นคุณบุตรจะโดนมายางดีดจิมมี่ บอกคุณบุตรด้วยงั้นจะโดนยางดีดจิมมี่คุณบุตรต้องทักไวๆ
ดูทุกคน
ไปแล้วนะ1 คน2 คนแล้วนะ2 คนแล้วเดี๋ยวเราจะแจกต่อ ลูกค้าขา ลูกค้าขาขาลูกค้า ถ้ากูยังไม่เลิกพูดลูกค้าขากูอาจจะโดนขาลูกค้าก็ได้ Facebook เป็นอะไร ไม่อัพการแจ้งเตือนล่าสุด เดี๋ยวทุบหลังหัก กล่องสุ่ม299 บาทค่ะพี่อ่ะ ฟังอีกหนึ่งรอบ ลูกค้าท่านใด ที่ อยากเข้ากลุ่ม VIP คือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ให้เขาหลังอีก ลิโตนลิโตนคนทักซ่า ลิโตนหลายเป็นหยังคือต้องเสียงดังพ่อมกูน่ะนะ กูนี่นะเป็นหยัง ลูกค้าขา สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม VIP คือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ลูกค้าจะได้เข้ากลุ่ม VIP เหมือนกันหมดเลย ในกลุ่ม VIP จะมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้น ลูกค้า CF แล้ว ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด ลูกค้าทักไลน์ไม่ได้ ให้ลูกค้าทักแชทเพจ เลขบัญชีหนึ่งมีบัญชีเดียว บัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย 88 หนึ่งมีแค่บัญชีเดียวเท่านั้น ธูป159 บาทจัดส่งฟรี หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรี ปีเสียดูดซับ299 บาทจัดส่งฟรี ปีเสียเดี่ยวด้ายแดง299 บาทจัดส่งฟรี ปีเสียหยกให้ราคาโปลาโคปา คุณเล่นที่อะไรเนี่ย เล่นไปถามลูกค้าด้วยอีสัตว์ กูเล่นอะไร ปี เฮ้ย ปี อายไปเหี้ย
ก็ได้
ปีเสียหยก299 บาทจัดส่งฟรี ปีเสียหยก299 บาทจัดส่งฟรี และแถมธูปให้ มหาเศรษฐี399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ กล่องสุ่ม299 บาทจัดส่งฟรีได้แป้งหนึ่งได้ธูปหนึ่ง แป้งหนึ่งกระปุกธูปหนึ่งชุดราคา299 บาทจัดส่งฟรีสุ่มแจกแหวนทอง 0.6 กรัม 100 รางวัลสุ่มแจกแหวนทองครึ่งสลึง 20 รางวัลสุ่มแจกเงินสด 1,000 บาท 28 รางวัล กระเป๋า 599 บาทจัดส่งฟรีและแถมเหรียญครูบาไก่ให้ กระเป๋า 599 บาทจัดส่งฟรีและแถมเหรียญครูบาให้